สวัสดีจ้า อ.เอก
ครับผม สวัสดีครับ
จ้า เป็นจั่งใดทางพุ้น ฝนตกบ่
เซาล่ะครับ คือสิหนาวล่ะครับ เริ่มหนาวแล้ว
อ้าว สิคือกัน ตอนลมวีๆ ยามมื้อเช้าก็อากาศเย็นแน่ล่ะแม่จ้า
ครับผม
เป็นจั่งใดงวดนี้ฝันหยังบ่
โอ้ ผมว่าเป็นฝันดีอยู่เด้ครับ
คักแท้แล้ว
ฝันได้เนื้ออยู่ครับ มันเป็นเนื้อกองบักใหญ่อยู่ครับ เพิ่นว่า เอาเมือแม่ เอาเมือกิน เอาไปกินนำว่าซั่น มันหลายโพด โอ้ ผมก็จักสิเอาจั่งใด มันหลาย
ได้ ในความฝันได้เอาบ่ล่ะจ้า
เอาอยู่ครับ กำลังสิเลือกเอาอยู่ครับ ตื่นก่อน เมือก่อน
โอ้ย เลขเข้าแล้ว คันว่าจั่งซั้นไปหาจับตัวใดไว้แน่ล่ะ
ผมบ่มีหลายครับ ผมก็มีชุดเดียวคือเก่าครับ งวดที่แล้วก็พลาดไปครับ พลาด มันมีผมได้ให้ 03 ไปนำบ่ แต่ว่าลูกศิษย์ผมก็ได้อยู่ เขาก็บอกเขาอยู่ครับ
โอ้
เพราะว่ามันตัวเดียวครับโพดเนาะ มันก็เลยมีการผิดพลาดแน่
แม่นจ้า ส่วนมากเลข อ.เอกนี่ฟันอย่างมากนี่หางเดียวเนาะจ้าเนาะ บ่ได้หลายหาง ครับ จ้า ออกก็ออก
ลูกศิษย์เพิ่นก็ได้กันอยู่ครับ 02 03 ก็บอกเพิ่น แต่ว่าบัดเอาไปลงคลิปให้แต่ 03 30 ตัวเดียวบ่
โอ้
กับอัน กับ 411 บ่
จ้า
เลยพลาด
เลขก็ออกไปจั่งซั้นเนาะ บ่เป็นหยัง สู้ใหม่จ้า เฮาก็ตามสูตรเฮาล่ะเนาะ ตามดาวตามโหราศาสตร์ที่เฮาเฮ็ดมาเนาะจ้า
ครับ
งวดนี้ก็ว่าแม่นคักก็เอานำเบิ่งจากงวดนี้ได้ตัวใดเนาะค่ะ
งวดนี้ผมว่าติด 8 ครับ เด่น 8 แฮง มันคือไปซ้ำกับเขาเจ้าแท้เนาะ ว่าเนาะ
เอ้า คือว่าจั่งซั้น
8 80 ครับ
80
ครับ ครับ 180 ครับ
180 แม่นบ่จ้า
ครับ เห็นไปซ้ำกับเขาเจ้าหลายหม่องหลายสำนักหลายหม่องอยู่ครับ
โอ้ แต่ว่าเฮานี่เฮ็ดตามโหราศาสตร์เนาะ ตามดาวตามหยัง
ครับผม
แต่ว่า 180 นี่ให้จับวินเล่นนำนี่ก็คือ 80 8008 1001 จั่งซี้ก็ได้แม่นบ่จ้า
แม่นครับ แล้วก็ระวังเบิ้ลพร้อมครับ ระวังเบิ้ล 88 นะครับ
โอ้
ครับผม
ในใจนี่ว่า 8 จั่งใดก็มาให้เห็น ย้านแต่เบิ้ล 88
แล้วก็มีอีกชุดหนึ่ง
จ้า
ครับ
จ้า
ครับผม มันเคยเบิ้ลเด้อครับ มันเคยเบิ้ล 88 ไอ้ 88 ล่างครับ มันเคยเบิ้ล 88 ล่าง
จ้า
มันสิเกิดไอ้ธาตุวันที่อะไรล่ะ วันที่ 15 วันที่ 15 มั้ง เกิดคาดวันที่ 15 ก่อนมื้อเลขออกอยู่มื้อหนึ่งครับ
จ้า
เกิดคาด มันสิเป็นจั่งซี้ประจำเลยครับ ถึงสิเกิดก่อน 5 มื้อก็ ค่ะ 8 ก็ต้องติดมาคือเก่าครับ ตามสถิติเลยครับ 8 ก็ต้องติดมา จ้า จั่งใดก็ต้องมี 8 ครับ อยู่ในนี้ครับ
จั่งใดก็ 8 มาคักๆ จั่งใดมาให้เห็นคัก
ๆ รางวัล ที่ 1
โอ้ รางวัลที่ 1
รางวัลที่ 1
เลขท้ายรางวัลที่ 1
มีครับ มี เพราะว่าตามสถิติมาการเกิดคราดทุกปีทุกปีนี่บ่เหลือครับ บ่หลุดครับ เพราะว่าอาทิตย์กับพระราหูเพิ่นเล็งกันครับ
โอ้
เป๊ะๆ เลยนี่ 8 บ่เหลือครับ ต้องมา
จ้า
เป็นจังซั่นประจำเลยครับ
จ้า พระราหูนี่เป็น 8 พระราหูนี่เป็น 8 แม่นบ่
8 80 81
จ้า
พระราหูก็คือเลข 8 นี่แหละครับ เขาใส่เป็นเลข 8 กัน ประจำเลยครับ บ่เหลือ
จ้า จังใดก็มาแท้ๆ
ตัดเลนก็ 80
จ้า 80 81 18 จ้า 88
ครับ 01 นำครับ 01 นำ 10 01 นำ
จ้า ตัดเลนภายในนี้
ครับ
กันเบิ้ลนี่ 88
ครับ เบิ้ล 88 กันไว้นำครับ จักหน่อย ถ้าสมมุติว่าคันว่ามันเกิดวัน บ่แม่นมื้อเกิดคราด ผมก็สิให้อีกชุดหนึ่งครับ มันมีเกิดคราด ผมก็เลยให้ตัวนี้ไป ถ้ามันสมมุติว่ามันบ่เกิดคราด มันก็สิเป็น 872 จังซี่ครับ
872 อันนี้ให้เพิ่นกันไว้ก็ได้จ้ะ
ให้เพิ่นกันไว้ก็ได้ครับ ชุดนี้
แม่น
872 นี่ครับ
จ้า ที่ให้มาก็คืออัน 180 นี่เนาะ 081 นี่ล่ะ ครับผม กลับเอาภายในสามตัวนี่ล่ะ ให้เวียนเล่นเอาเนาะจ้า
ครับผม แล้วก็โต๊ะกันคือ 872 ครับ
ค่ะ 872 กันเนาะ ตัวเน้นนี่ 180 ครับ ให้ตัดเลนนี่คือตัวนี้เน้นๆ หนัก
ๆ แม่นครับ
จ้า แต่ว่า 88 นี่ย่านมันแล่นไปล่าง
ครับ ปกติมันเคยมา มันแล้วก็มันก็ลงล่างครับ 88
จ้า สังเกตบ่ เลขเบิ้ลสิส่วนมากสิไปอยู่ล่างเลยจ้ะ เลขเทิงๆ สิบ่ออกเบิ้ล สังเกตบ่
ครับ
ปีนี้น่ะ
ครับ แม่นอยู่ครับ
จ้า
แล้วก็ 8 นี่มันเป็นหยัง มันคือมางวดเว้นงวด งวดเว้นงวด แม่นบ่ครับ สังเกตบ่
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ มันคือเป็นจังซั่น
ดาวราหูกว่าสิเพิ่นสิโคจรเทื่อละได้เทื่อละองศาหนึ่งนี่ เพิ่นใช้เวลาโดนนะครับ เพิ่นถ่าอยู่หม่องหั่น เพิ่นสิสัมพันธ์กับดวงอาทิตย์ อาทิตย์ให้ทำมุมตั้งฉาก ทำมุม 60 องศาก่อน แล้วก็มาตั้งฉาก ดวงอาทิตย์มันโคจรไปเรื่อยเนาะครับ
จ้า
15 มื้อเพิ่นสิพ้อกันเทื่อหนึ่ง ทำมุมสัมพันธ์ตามในตำราเพิ่นบอกไว้ มันสิสัมพันธ์กันนะครับ 15 มื้อ
จ้า
มันสิเว้นงวด เว้นงวด เว้นงวดนะ งวดเมื่อกี้บ่มาบ่ครับ 8
จ้า
งวดนี้บ่เหลือครับ เพราะว่ามันลิงก์กันคักเนี่ย
งวดนี้จังใดก็มาให้เห็นได้แท้ 8 มั่นใจคักเนาะ มักแฮง
มั่นใจครับ ครับ ครับ
แต่ว่าสิ 8 หยัง แต่ว่า
เว้นไปอีกงวดหนึ่ง งวดหน้าบ่มา งวดต่อไปมาอีกเลยครับ 8 บาท มันสิมีอีกไปตลอดครับ
มันสิเป็นจังซี่ล่ะว่าติ เวียนไปเวียนมาจังซี่ล่ะ
ครับ 8 สิเดินยาวครับ แต่ว่างวดเว้นงวด งวดเว้นงวดไปนี่อีกยาวครับ
มันสิฮอดสิ้นปีบ่
ก็โดนครับ ใช้เวลาโดนหลายงวด ก็อาจสิสิ้นปีได้เลยครับ สิ้นปีได้เลย
อ๋อ เลข 8
อาจสิเป็นงวดเป็นงวดไปจังซี่ครับ
มักนำอยู่ดอก ไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้อยู่ดอก 180 18 นี่
ครับ
เวียนในนี่ล่ะ
ชุดเดียวนั่นแหละครับ ตัวเน้นๆ มัน
จ้า ตัวกันก็คือ 872 เนาะ
ครับผม
จ้า โอ้ย คันว่าฝันเห็นอันเนี้ยเห็นถึกก็สิบ่เข้าแล้วติเลข
ก็ฝันดีอยู่ครับ ฝันว่ามัน คันฝันยามใดก็แม่นนั่นหมานโลดนะครับ คันฝันเกี่ยวกับได้เนื้อได้หยังนี่
จ้า คักอยู่เนาะ คันว่าจั่งซั้นเนาะ เอาก็เช่นเดิม ครับ ทางเพื่อนบ้านก็ยังเหมือนเดิมแม่นบ่จ้า
ครับ เหมือนเดิมครับ วานกับพาเพิ่นแตกสามตัวอยู่ครับ
โอ้ ค่ะ ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มทาง อ.เอก ก็เดี๋ยวสิปักเบอร์โทรให้เนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจ บ่ว่าสิเป็นเพื่อนบ้าน บ่ว่าสิเข้ากลุ่มเกี่ยวกับตัวเลขรัฐบาลไทยก็ยังให้คือเก่าเนาะค่ะ ส่วนมากกลุ่มเพิ่นก็สิดวงดี เพราะว่าเขาคุยกันตลอดเนาะจ้า
ครับ
จ้ะ
ก็เฮ็ดคลิปให้เบิ่งในกลุ่ม ก็วิเคราะห์ให้เบิ่งพร้อมนะครับเริ่มแล้วครับ
ค่ะ
เมื่อกี้พักลาวไป อ๋อ เดี๋ยวนี้ให้เทิงฮานอย
จ้ะ
แต่ว่าฮานอยปกติรายการเดียวครับ
ค่ะ
มื้อละรายการพอได้ค่าปลาทูครับ
ค่ะ ค่าได้ป่นได้แจ่ว ค่าบักพริกบักพายเนาะ
ครับผม
จ้า จ้า เอากันสุดท้ายนี่ฝากหยังพี่น้องแน่จ้า อ.เอก
มันๆ สุกๆ มันๆ เด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย
คือกัน
คิดว่าตอนนี้อยู่ดอก เออ
งวดนี้ล่ะ
คันมักนำก็จัดเลยครับ
จ้า จ้า เช่นกัน มันๆ โชคๆ เด้อ งวดนี้จังใดก็ให้ได้ท้ายรางวัลที่ 1 เด้อ
ครับ
ค่ะ ผม ค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ